รักสุขภาพได้แต้ม
มันเอ็นอยู่นะแต่ยังไงขึ้นตกใจเหมือนกันไม่รู้ดีกันดิ
หนึ่งศูนย์
เกมั่งเกมั่งตับหลานเกมั่ง
โอ้ยเห็นไหมบอกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวน้ำไม่มีตัวบล็อก
รักสุขภาพได้แต้ม
ตีบอลน้ำล็อก
เบาเกตีเบา
ตีบอลแต่เน้นลุ่งไง
สองศูนย์
มา
ปวด
รักสุขภาพได้แต้ม
ต้องเลย
พวกกำไม่ด้านนั่ง
ศูนย์สาม
เราชุดนะ ว่าดีนี่
พอดีเลยตรงก็เอียดตั้งนี้
เก๋ก็ไม่ดีอยู่เลย ไม่กว่า
ศูนย์สี่ ยะหาได้แต้ม
หน้าของเราจบโอ้ย
หนึ่งสี่
อยู่ในอยู่ในวงเหรอ
ยะหาได้แต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บล็อกลังตรงบล็อกลังเป็นลังบล็อก
สี่สอง
เสื้อป้านนะลูกเสื้อป้าน
ยะหาได้แต้ม สี่สาม สุขภาพได้แต้ม
โคตรมาแรงเลย ตายมานั่นเลย โชคกูกลัว
มาตัวกินหนึ่งตัวกินหนึ่งตัวกินหนึ่ง
โอ้เต็มเลยกูพุ่งเต็มพุ่งเลย
ห้าสาม
มาล็อกสองแต้ม
ยะหาได้แต้ม
ได้ร่องรู้ไหม
ไปเม็ดเดียวเม็ดเดียว
สี่ห้า
จ้าจ้า
ยะหาได้แต้ม
ลูกจงเซ็ตข้าว
ยาวลบไปติด ติดก็ได้
ห้าเท่า
มียอม
ยะหาได้แต้ม
ไป ออกเหี่ยวออกออก
หกห้า ยะหาได้แต้ม ห้าเจ็ด
สวยจ้าลูกเยี่ยมเยี่ยม
เสียหน้าขวายะหาโดนตะข่ายรักสุขภาพได้แต้ม
น่าจะเรียบแล้ว นี่โรงไอ้ริ้วลูก
หกเจ็ด
ในสนามที่หนึ่ง เป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ ศอ บอ ตอคัพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รอบรองชนะเลิศประเภท อายุ สี่สิบห้า ปี ระหว่างทีมธนาคารทหารไทยพบกับทีมโกฮัวผังเมืองสี่
ด้วยจ้าจ้า
กรรมการผู้ตัดสิน
ยะหาได้แต้ม
อาจารย์จินดาทองรัก
จ้าลูกจ้า
ผู้ช่วยผู้ตัดสิน อาจารย์สมศักดิ์เรืองประทุม
เก้าหก
ผู้กำกับเส้นคนที่หนึ่ง
สวย
นายอิมมีเลาะยะผา ผู้กำกับเส้นคนที่สองนายมักซอบรีอุเซงบาราแฮ
ยะหาได้แต้ม แล้วก็ผู้ช่วย รักสุขภาพขอเวลานอก